สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูเครื่องขัดแฮร์ไลน์นะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ของทาง ซูโม่ครับ นี่คือผิวที่เรายังไม่ได้ขัดนะครับ ตัวนี้ก็เรากำลังขัด เพื่อมันเป็นผิวไอ้ สอง บี นะครับ ตัวนี้เป็นงานสแตนเลส บ่อน้ำเย็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ดูความแตกต่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ มันจะทำให้งานเราเรียบร้อยขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น เป็นลายเส้นสวย พวกตรงรอยต่อเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีนะครับ นะครับ เห็นเวลาลูกกลิ้งมันกินไปมันจะเป็นผิวค่อนข้างที่จะเงา แล้วก็จะเป็นลายเส้นเล็กๆ เส้นตรงขึ้นมา มันจะทำให้งานเราเรียบร้อยขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทครับผม โอเคครับผม